มาดูเตาไมโครเวฟนะครับ ซัมซุงครับรุ่นนี้เลยครับตัวนี้ หน้าตาแบบนี้เลยครับ อาการคือเปิด เสียงดังครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูแล้วก็ลองเปิดดูเดี๋ยวลองเปิดดูครับมันจะดัง กลัวไหมครับเป็นผมก็กลัวนะมันดังมาจากตู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ จากคลิปหลายๆคลิปบางคนก็บอกว่าเป็นที่พัดลมบ้างพัดลมยังหมุนอยู่เลย คิดว่าไม่น่าจะเป็นที่พัดลมนะเดี๋ยวผมจะน้ำมันเอ่อสารหล่อลื่นฉีดเข้าไปนะครับแกนมัน เดี๋ยวลองเปิดอีกที เนี่ยน่าจะเป็นตัวไอ้ ที่ทำความร้อนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนะแมกนีตอนเหรอประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาถอดถอดดูก่อนครับว่ามันมีอะไรเสียหายข้างในมีเสียหายไหม อย่าลืมครับถอดปลั๊กออกนะครับ เป็น เจอสาเหตุแล้วครับนี่ เห็นนะครับทะลุเลยครับเนี่ย เสียนะครับ มันน่าจะหมดอายุมันนะทะลุปกติมันจะมีรูออกข้างหน้าอย่างเดียวนี่มันออกด้านข้างเลยเนี่ย เห็นรอยไหม้เลยโอเคเดี๋ยวลองมาใส่ดูครับตัวใหม่ มาดูหัวมันนี่หัวมันเห็นไหม หัวยังใหม่อยู่เลยไม่มีรอยไหม้ ส่วนตัวนี้หัวระเบิดละ รอยไหม้ทะลุครับ ครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนไอตัวแมกนีตอนนะครับแล้วก็ แนะนำนะครับเวลาเปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนอะไรทุกครั้งให้แนะนำให้เปลี่ยนไอตัว แผ่นนี้เขาเรียกแผ่นอะไรนะแผ่นไมโครเวฟเนี่ย เราก็ตัดรูปให้มันเข้าทรงมันนะครับเนี่ยทรงรูปเนี่ยเพราะว่าเวลาเราไปซื้อร้านอะไรพวกขาย เกี่ยวกับอะไรอ่ะจะเป็นแผ่นนะครับ ไมก้าเออไมก้าอะไรสักอย่างนะแผ่นความร้อนนะครับก็ มันจะอยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ผมตัดแล้วครับตัดแล้วก็เอาแปะไว้รูเดิมแล้วจะมีตัวเกี่ยว นิดหน่อยครับตรงเนี้ยเหล็กเกี่ยว ลองเปิดดูเลยครับ เสียงเงียบเลยครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ามีไฟอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเวฟข้าวเหนียวดู เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเหนียวเข้าไป เวฟดู ปรับความร้อนให้สุดเลย ตอนนี้เสียงเงียบแล้วครับ ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะเอาข้าวเหนียวออกมาให้ดู ครับผมเวฟเอ่อตั้งไว้หนึ่งนาทีแต่ผมไม่รอแล้วครับแค่ ครึ่งครึ่งนาทีเดี๋ยวลองเอากดออกมาดูเลยครับ นี่ ตอนนี้ เนี่ยร้อนครับร้อน นี่ฮะข้าวเหนียวร้อนจีเลยโอเคครับผ่านนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเตาไมโครเวฟซ่อมง่ายนะครับเช็คเองก็ได้นะครับ